โอเคครับผมขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนทุกท่านกันเลยนะครับ วันนี้ครับเจอกับช่อง Fanta TH นะครับผมอยู่กันแล้ววันในเกม Raycity Serve Rebirth ครับ วันนี้ก็มาแข่ง Xtreme นะครับผม เซิร์ฟ 18 เป็นขับ TSC นะเมื่อกี้นะครับ TSC แทบยกขับเลยนะครับ แล้วเรามาดูกันว่าเราจะชนะ ขับเราได้หรือเปล่าวันนี้เขานำลิฟต์เลยผมออกตัวหลังสุดเลยนะ มาดูกันครับว่า เราจะสู้เขาไหวไหมครับ แต่ก็ บางทีก็ต้องตัดนะครับว่าคลิปยาวมากว่า โอเคครับผมก็ เราไปดูกันเลยว่า เราจะสู้กับเขาไหวไหม นี่นะครับเราก็โดนปั่นแล้วตะกี้นี้ แล้วก็เหมือนเดิมครับ ว้าวโดนปั่นนะครับเมื่อกี้เราไม่ได้ปั่นนะครับ โอเคครับเราต้องชนะเขาให้ได้นะครับ ตอนนี้นะครับเรท M อยู่ที่เขารับกันก็ 15.5 นะครับแต่เขาขายกันก็ 15.8 ถึง 16 นะครับผมก็ โหราคา M ถูกมากครับตอนนี้นะ โอเคแต่เราต้องดูเราชนะเขาไหมเนี่ยเราจะเข้ารอบเราตกรอบไหมเนี่ย วันนี้มีตกรอบนะครับผมมีตกรอบนะบอกไว้ก่อนเนาะ ผมก็ทางนี้ก็ไม่ค่อยเซียนนะครับแต่เราก็ ที่4แล้วก็โอเคแล้วก็ไม่แย่นะ ไปครับเรื่อยๆครับเรื่อยๆเดี๋ยวเราตัดไปเลยครับ ก็จบแล้วครับรอบแรกครับผมก็ สุดยอดครับ สนุกดีครับผมมีแต่ TSC เห็นปะขับ TSC อย่างนั้นเลยนะ18นะครับผมว่าจะมาก็มาได้เนาะ โอเคครับ ก็ได้กล่องกลางมานะครับผมก็สบายใจตีบวก ต่อไปนะครับผมก็เราก็จะเอาเกาะที่2เนาะที่2มันดีกว่าที่1นะ ที่2ไม่ได้กล่องตีบวกนะ แต่ถ้าเราเอาที่1ได้ก็โอเคครับมันก็ต่างกันไม่เยอะ1 2ก็ได้ครับผมแต่ถ้า3จะได้กล่องน้อยนะครับ น่าจะกล่องน้อยนะเพราะว่าคนน้อยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราต่อเลยรอบที่2เลยตัดไปเลยนะครับตอนออกตัวนะ let's go โอเคตอนนี้เราก็ที่หนึ่งนะครับผมเดี๋ยวยาวไป ที่หนึ่งนะครับตอนนี้เราก็นำเยอะอยู่นะเข้ามาละ ด่านนี้มัน งงๆเลยนะผมก็เล่นไม่ค่อยเก่งนะเพิ่งมาใหม่เนาะ โดด สวย เราก็นำเลยครับตรงนี้ เรียบร้อยนะครับเข้ากำแพงมานะครับคนหนึ่งนะครับ อุ้ย อุ้ยโอ้โหเราโดนนะครับ เราโดนเขาก่อนนะเมื่อกี้เราเลยเสียทรง เราต้องไปครับเราต้องไปครับ เราต้องเอาครับผม อุ้ยโดนนะครับ ขอบคุณครับ เราจะแพ้ไม่ได้นะรอบนี้ เนี่ยเราได้อยู่นะ โอ้โหโดนครับโดน เราว่า สนุกสนุกครับผม ขับ TSC ก็เอาเล่นกันเงี้ยมันๆครับ มาเข้าได้ใครจะมาก็มาได้นะครับ เชียร์แล้วเชียร์แล้ว โอ้โหโดนซ้ำศพเลย เราต้องโอ้โหถ้าเราที่สี่เราจบเลย ที่สามนะครับผม ที่เราไอพีพลาดนะครับ โอเคครับรอบสามก็ปล่อยตัวออกมาแล้วนะครับผมนักกีฬาเหลือ5คนแล้วก็ จะไม่มีการคัดออกนะครับ5คนก็สุดท้ายแล้วจะไม่มีใครโดนคัดออกนะ เพราะว่าคัดออกก็จะไม่มีใครเล่นด้วยนะครับ ตอนนี้ก็เหลือประมาณ5คนสุดท้ายผู้รอดชีวิตนะครับ อันนี้ก็เนี่ยเหลือเอ้ยทำไมชน เหลือ5คนสุดท้ายแล้ว โดนผมไปนะเมื่อกี้นะ เราขอที่สองพอ เรามาที่สาม โดนผมนะครับเมื่อกี้เบรกนะเมื่อกี้เบรกสู้นะ นี่เขาเบรกสู้เหมือนกันนะเห็นไหม ถ้าเบรกแล้วมันจะ โอ้โดนครับ เราอยู่ที่สองได้อยู่ครับ ปั่นไปครับตอนนี้สวยครับ ต่างคนต่างโดนนะ ปั่นไปครับตอนนี้สวยครับผมเราอยู่ที่สองนะได้อยู่นะ เราจะบู๊ไปเลยครับจังหวะนี้
ฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหล
แล้วก็บู๊ไปเลยครับผม เขาที่หนึ่งนะครับตอนนี้ก็ เราที่สองนะเอาที่สองนะครับ ที่ร้อยครับเราน่าจะ ในที่หนึ่งนะครับจังหวะนี้ยาวๆครับ เดี๋ยวพลาดเขาพลาดนะเมื่อกี้เขาพลาดนะ เรียบร้อยครับ โอเคครับจบไปแล้วรอบสามนะครับผม ก็กำลังจอกตัวนะครับรอบที่สี่เนาะเราทางตรงครับ ออกตัวท้ายสุดเลยนะเราอะ ไม่รู้จะสู้ใช่หรือเปล่านะ ไป จังหวะนี้ครับเราออกตัวมาท้ายสุดเลยครับไม่รู้ว่าทันกันหรือเปล่านะ ได้ใส่ เรา โอ้ แต่ผมลืมไปว่าด่านนี้มันสั้นนี่หว่า สั้นนะครับด่านนี้สั้นนะจบไวนะ โอ้โหเขาจอดเราเอาเราเลยนะครับ เขาจอดเอาเราเลยเราโดนเราดิ อะไรอ่ะโดนเราไปดิ นั่นแหละเขาจอดเอาเราอยู่นะ คนนี้นี่ร้ายกาจมาก อู้ โดนนะครับจังหวะนี้นะ โอ้สวยครับจังหวะนี้ขอบคุณเลย โดนเราไปดิคนนึง เข้ากำแพงมานะครับ โอ้โหที่สองนะครับผมก็ หนุกๆครับต่อไปรอบท้ายแล้ว รอบท้ายรอบที่5นะ สนุกดีครับผมก็กล่องใหญ่ก็คุ้มอ่ะ นี่เราได้มานี่แล้วที่นี่ก็600,000แล้ว600,000แล้วครับแค่นี้ก็600,000แล้วครับเราก็สบายใจเฉียบละ โอเคครับรอบท้ายครับมา เมื่อกี้ก็ใจสั่นเหมือนกันนะ โอเคเราตัดภาพเลย โอเคครับผมเรามานะครับรอบท้ายแล้ว เอาเข้าไปกันก่อนเลยเข้าไปกันก่อนเลยเข้าไปก่อนเลย อุ้ย ขี่คอขี่คอไปดิ นี่ไงน้องแมนเหรอ นี่ไงนี่ไง บูทไปดิครับแต่ตามไม่ทัน บูทไปดิครับ นี่ไงโดนเราไปหนึ่งดอกโดนเราไปหนึ่งดอกครับตอนนี้ <laughs> มีคนในเก่งอ่ะโอ้ ไป อะไร โดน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  อุ้ย โอ้โห โอ้โห เรียบร้อยครับหัวปักครับ เป็นอะไรที่ไม่ชอบมากที่สุดครับหัวปักครับอะไรอะ เราชอบเบรกอะเราอะฮะ โอ้โหบักที่หนึ่งแล้วตอนนี้ไม่ได้บักอีกที่หนึ่งอยู่แล้ว ก็จะ ไม่รู้ว่าทันเปล่านะ เข้ามากันแล้วอ่ะโอ้โดนแน่เลย โอ้โดนว่ะ เรียบร้อยแล้วครับไม่ทันครับ โอเคครับผมก็จบไปแล้วนะครับผม XD นะครับผมก็5รอบขำๆเนาะแต่เราก็ใช้เหลี่ยมเมื่อกี้นี้นะกระโดดปั่นกลางอากาศนะครับ โอเคครับใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe และกดกระดิ่งให้ช่อง Fanta TH ด้วยครับผมก็เดี๋ยวมีคลิปอะไรใหม่ก็อัปเดตกันนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับขอบคุณครับ